ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม dew and dear channel วันนี้ กูไม่ได้ถ่ายก็ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก ถ้าผมพูดผิดหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเราอะก็ต้องขอ teleport ไป obby ตัวเองก่อนนะ อ่ะกดไอ้นี่นะครับผมนะเดี๋ยวผมซูมให้เดี๋ยวกูซูมให้ดู กดเสร็จปั๊บแล้วก็กดเอ่อที่มันเป็นฟันเฟืองนะครับผมนะฟันเฟืองอะแล้วก็กดเอ่อ obby อะไรสักอย่างนั่นแหละกูลืมชื่อไม่รู้ไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำกด แล้วคือเราอ่ะก็จะสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับนะคือคือมันจะมีสามแบบเว้ยว่าให้เราอ่ะจะเอาใคร สมมุติผมจะเอาคนดูกูนะครับผมนะ ก็คือ it's blem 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 อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ คือถ้าเราติ๊กไปอ่ะ ถ้าคนดูอ่ะผมอ่ะมาอยู่ในออฟมาอยู่ใน obby นี้นะครับผมนะ มันอ่ะจะเอ่อมาก็จะแบบว่าแบบโดนเหมือนโดนเตะอะไรเงี้ยเออ ส่วน can edit ก็จะเป็นแบบว่าไปช่วยสร้างนะครับนะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะ เผื่อมีคน troll นะครับผมนะ ส่วนคลิกก็คือเป็นการเตะ obby ออกจากเรานะครับผมนะ โอเค กูสอนแป๊บเดียว ใช่ กูขี้เกียจบายก็บอกแค่นั้นแหละนะครับผมนะ บายมัว